สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งกับเกม Arise: A Simple Story เราจะลุกขึ้นได้ไหมกับเรื่องราวอันแสนธรรมดานี้ ผมรู้ว่าทุกคนกำลังคาใจนะครับ เพราะฉะนั้นเรารีบไปต่อกันเลยดีกว่า โอ้ยยังไม่จบครับ โอ้โหกูว่าแล้วไอ้เหี้ย น้องเกิดมาไม่ได้ คือเกิดมาแล้วเสียฮะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัสกูว่าแล้ว แม่งเอ้ยกูก็ว่าแม่งราบรื่นกันไปปะวะ เนี่ยฮะชีวิต ความเป็นจริงมันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นหรอก แล้วมันต่อเลยว่ะ โอ้ my god โอ้โห เถ้าธุลีครับ เนี่ย เออ โอ้โหแล้วเดินอย่างช้า อ๋อเดินเดินอยู่ก็ล้มด้วยอ๋อ ใครเจออย่างนี้ก็ทรุดหมดอ่ะเนี่ย ก็คือแบบ โคตรเศร้าเลย ดูดิฮะ สิ่งที่เราฟูมฟักขึ้นมาจากเมื่อกี้ที่เป็นต้นไม้เติบโต ในตอนนั้นโอ้ ลุง ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน จากที่เราฟูมฟักจนเติบโตครับแหลกสลายกลายเป็นเถ้าธุลี น่าจะเดินมาทางนี้ละมั้ง โอเค เดินเร็วขึ้นได้แล้วครับ เนี่ย อุ้ยเหมือนมีไฟด้วยฮะ โดนหนามคงไม่เป็นไรใช่ไหม ขออนุญาตสำรวจก่อนนะครับ โอ้ยังมนเลย ซึมเลยผมบอกฮะ ไม่มีอะไรตรงนี้โอเค งั้นไปเถอะ นี่มาเช็ค memory กันก่อน ครั้งนี้มีแค่สี่ครับโอเค ช่วยได้เยอะ อย่างน้อยก็เบาลงหน่อยนะ ไป ไปกัน เราต้อง moving on ครับ ในทางนี้ปะวะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อหรือว่าเราต้องไปทางถ้ำนี้น่าจะอย่างนั้นครับ ไปเถอะ โห มืดมนไปหมดครับ ทุกอย่างเป็นเถ้าธุลี ไม่เหลือชิ้นดีเลย เสียงเสียงแบบ วังเวงมาก แล้วทางนี้ไปไม่ได้ใช่ไหม ไปได้นี่หว่าไปทำไมอ่ะ มันกว้างพอสมควรนะแต่ตรงนี้น่าจะไปไม่ได้เป็นไฟนรก แบบว่า ไฟแผดเผา โอ้เหมือนจะปีนข้างบนได้ครับ ที่เหมือนจะขึ้น แวบหนึ่งมาเดี๋ยวขอลองเดินไปตรงนู้นกันนะ เออครั้งนี้ดู อิสระกว่าเดิมไหม ใช่ไหมมาทางนี้ได้ไหม ได้ อาจจะต้องปีนป่าย ถึงไหมวะ เราเร่งอะไรได้บ้างปะอ๋อกิ่งไม้ขยับโอเค เกือบลืมแล้วครับโอเค วาบ โย เป็นยังไงบ้าง Memory ในครั้งนี้ โอ้โห โอ้เชี่ย ดูแค่ดูรูปนี้ผมก็ไม่ต้องบรรยายอะไรมากอะแบบว่า สื่อถึงความ ความสูญเสียที่ ว่างเปล่านะแบบว่า เราก็คิดกันไว้ซะดิบดีเลยว่า หนูน้อยของเราจะมา ได้นอนบนเตียงนี้แต่กลับ ไม่มีโอกาสได้มา ใช้เตียงนี้เลยคือ สุดเสียใจครับดูดูจากเงาก็รู้เลย เนี่ย โอ้โหเป็นสีแดงด้วยเหรอสีแดงๆส้มๆโดดกลับไม่ได้ด้วย งั้นต้องกลับทางเดิม สมมติถ้าเราปีนตรงนี้ล่ะ แล้วก็ให้กิ่งไม้พาไป จังหวะการขยับแบบว่า แอบสยองเหมือนกันนะเออ แต่ในจังหวะเนี้ย อะไรก็มาเถอะเนี่ย ลุงคอตกอะแบบ เหมือนว่า เหมือนระลึกขึ้นได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เอ้า อ๋อ อาจจะต้องอย่างนี้อ่าโอเค งั้นแสดงว่าถ้าเราเปิดมากขึ้น มันก็อาจจะนำพาไปทางที่ ซุกซ่อนได้มากขึ้นเงี้ย อันนี้เปิดไปไหนได้ไหม ได้ครับโอเค เมื่อไรลุงผมอยู่ข้างๆสบายใจได้ ผมจะพาลุงผ่านตรงนี้ไปให้ได้ นี่คงต้องกระโดดตรงนี้ครับ เยี่ยม ปึ๊บนะโอเคสวย จากนั้นเปิดทางตรงนี้เหรอแล้วอันนี้ไปไหนอ่ะ โห มันเป็นเส้นทางให้เราเลือกตลอดเลยอะ ว่าเราจะไปทางไหนดี อะไรอะ ไฟ อันนี้น่าจะทางไปต่อครับเดี๋ยวขอไปดูอีกทางหนึ่งกันนะ เนี่ยเสียงขยับเขยื้อนมันแบบสยองมากเลย เอออ๋อทางนี้เป็น secret ผมเห็นละ หลบซ่อนผมไม่ได้หรอก <laughs> เอ้ยมาดิ ยังไงต่อ โอ้แม้แต่ของเล่นที่เราเตรียมเอาไว้ครับ เหลือแต่ความว่างเปล่านะ เอ้ย ไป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  อย่าจมอยู่นานนะ ไม่งั้น มันจะขึ้นยาก โอ้โหมึงมาอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหถ้าเป็นไฟมันไม่อยู่ครับ ถ้าให้ผมเดานะ น่าจะต้องไล่ไฟไปเรื่อยๆครับ แต่เราก็ไม่ควรจะโดนไฟใช่ไหม ดูดิลุงไอไม่พักเลย โอ้ย ต้องค่อยๆต้องค่อยๆ ได้อยู่แหละได้อยู่แหละ ลุงอย่าเพิ่งจม ลุงอยู่กับผมก่อน โอเคโอ้โห โอ้โหอันนี้คือเรากับ ไม่รู้ครับดูไม่ค่อยออกน่าจะเป็นเรากับ ครอบครัวที่แบบว่า ผาสุกแต่ว่าความเป็นจริงมัน ถูก ถูกแผดเผาไปเรียบร้อยแล้วแบบว่า ไม่มีทางเกิดขึ้นแล้ว อันนี้ก็มอดไหม้โอ้ข้างหน้ามีอีกแล้วฮะ โอเคเดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรผมจะพาลุงผ่านไปนะ ยังไงนะ ดีไหมเออ ดีแล้วมันไม่ค่อย มันค่อยๆเคลื่อนครับมันแต่ลุงก็ไอแบบว่า มันขาดอากาศฮะ อย่างนั้นต้องค่อยๆเคลื่อนครับ ค่อยๆมูฟอย่างใจเย็น เดี๋ยวนะมันสุดแค่นี้เหรอ อ๋อโอเคได้อีก ฝั่งนู้นมีอีกฮะ เดี๋ยวเราขอโดดไปกันนะ ปึ๊บ ทันละมั้ง ทันละมั้งคงไม่ทำอะไรใช่ไหม อ๋อเราหลบตรงนี้ปะ ตรงไหนอ่ะ อ๋อทางไปต่ออยู่ไหนอ่ะ หรือเราต้องฝ่าบังคับผมเจอไอ้มืดเนี่ยเหรอ นั่นเนี่ย จริงเหรอ ระหว่างไฟกับพี่มืดตรงนี้เราควรเจออะไรดีวะเนี่ย เหมือนว่าบนหินเนี่ยจะไม่เป็นไร ใช่ไหม แล้วก็เผา อ่ะบนหินเนี่ยไม่เป็นไร พอที่จะไปได้ แล้วก็ พอปลดปุ๊บรีบไป แต่อาจจะต้องยอมโดนเผาเหรอ เออมันต้องมีเจ็บปวดกันบ้างแหละ เชี่ยเอาวะ เข้าใจละ คือเราทรมานนะฮะคือ มันเจ็บปวดรวดร้าวมัน เหมือนโดนไฟเผาอย่างเงี้ยเหรอเชี่ยผมไม่มีทางเข้าใจความรู้สึกนี้หรอก เพราะผมไม่ได้อยู่ในจุดนั้นเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นผมจะพูดว่าเข้าใจก็คงไม่ได้อะ แต่เราได้ secret แล้วครับ หมดไหมมอดไปทั้งกำลังใจ คอตกกันทั้งคู่เลยแบบ หมดอะไรตายยากกันสุดๆตอนเนี้ย เดี๋ยวนะขอดูกัน ทางไปต่อคือ อ๋อหรือว่าเราต้องเผาไม้ทิ้งอะ ใช่จริงด้วยเราเล่นกับไฟครับครั้งนี้ แต่พอเผาแล้ว อ๋อมันต้องมอดด้วยครับโอเค Secret Memory เมื่อกี้ก็ ใบ้ให้เราอยู่นี่หว่า โอเคโอเค ไปครับ ประเด็นทีนี้เราไปทางไหนต่อ อ๋อเออว่ะ เราก็เอากลับมาแล้วก็ปีนขึ้นไปอะนะ เชี่ย สิ่งที่มีอยู่แล้วก็สลายไป แล้วทีนี้ไปไงอาจจะต้องมาหลบไฟตรงนี้ครับ ผมคิดว่านะ อุ๊ย เป็น cutscene เลยฮะ นี่ไงอันนี้คือคือเป็นแบบภาพฝันที่เราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอะ แต่ความเป็นจริงมัน มันหายไปแล้วฮะมันมอดไหม้ไปหมดเลย โอ้โห ตอกย้ำอย่างลุง โอ้ย โอ้โห มาคอนเสิร์ตเหรอพี่ เต็มไปหมด เดี๋ยวนะ ถ้าตรงนี้ เราจะฝ่าไปทางไหนอะตอนนี้ยังไม่เห็นทางเลย อาจจะต้องไปข้าง น่าจะได้อยู่ครับ ไหวไหมลุง โอเคโอเคค่อยๆค่อยๆโอ้ยโอ้ยโดนไฟโดนไฟ จริงแค่นี้ก็ผ่านไปได้ละเอ๊ะ โอเคปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปเร็วเข้าเร็วเข้าอย่าเพิ่งจมดิ่ง โอ้ โอ้ตายไปเนี่ยเอ้าตายอยู่ดี เอ้า อะไรวะ ถึงไหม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  มันโดน อ๋อโอเค แสดงว่าต้องลงตรงนี้ฮะ ลงไงวะ หลบตรงนี้จะรอดเหรอ ไม่รอด ผมต้องไปตามกิ่งไม้เอ้าไหลเฉยกิ่งไม้ยังรอดอยู่เพราะฉะนั้น หลบมาบนกิ่งไม้ก่อน โอเคแค่ไฟหล่นๆยังพอได้อยู่ เราก็ค่อยๆครับค่อยๆให้มัน ตามเรามาแต่อย่าให้โดนตัว นั่นแหละนั่นแหละแจ๋วแจ๋ว โอเค ไม่คุยกันได้หน่อย ทีเนี้ย แป๊บหนึ่งงง ลงมาได้ไหมตายไหมไม่ตายโอเค แล้วจะมีทางปีนลงทำไมทั้งนั้น อ๋อไว้ปีนขึ้นต่างหาก โอ้ยโอ้ย ไหลลงแต่ถูกทางแล้วใช่ไหม ถูกครับ ทีเนี้ยเราจะหลบมันยังไงอะไฟอะ โอโอเคมีทางนี้อยู่เว้ย ได้ได้ได้มา <coughs> ไปไหน นั่นน่ะดิไปไหนวะ อ๋อมาหลบไฟตรงนี้เชี่ยเอาเว้ย มา ไหนดูผลลัพธ์สิ มีเถ้าธุลีนี้อยู่ครับ ข้างล่างเหมือนจะไปได้แค่เหมือนนะ แล้วทีนี้เราก็มาหลบไฟตรงนี้ปะ แล้วก็เผามันเพื่อไปต่อ เราเล่นกับเวลา ก็ต้องอย่างนี้ อ่าประมาณนี้ ขึ้นไปน่าจะไม่เป็นไร ถอยมาหน่อย แล้วก็ตามไฟไปครับคราวนี้เมื่อกี้ไฟตามเราเราตามไฟ ทยอยไปทยอยไปทยอยเออ อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าเด้อ ผมมีไฟแล้วเด้อ ไฟนี่มันทำร้ายเราก็ตามแต่ก็ช่วยเหลือเราได้ โอเค สวยครับ ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้อะไร โอเคเก่งมากเก่งมาก อย่าไหลอย่าไหลขอร้อง อุตส่าห์มาไกลขนาดนี้ โอเค save นี้ เดี๋ยวนะ secret เราเหลือกี่อัน เหลืออันสุดท้ายยังหาไม่เจอนะ เดี๋ยวนั้นก็ต้องอยู่ตามทางแล้วเออ ผมลืมไงเมื่อกี้ผมนึกว่าเหลือแค่สองอัน ไม่ใช่ นี่หมดโอ้โห ไปมอดก็มาพร้อมกับความเศร้า ทันปะวะ มันไม่มีอะไรให้นี่แล้วอะต้องไปอย่างเดียวครับสถานเดียว มันก็ตามแสงไปเหมือนเดิมแหละง่ายๆผมว่า โอ้ยมันมาเร็วมันมาเร็วเว้ย โอเค เนี่ยความฝันที่จะ ได้อยู่กันอย่างอบอุ่นตอนนี้มันไม่ใช่อีกแล้ว ตอกย้ำเข้าไปอีก เฮ้ย หยุดขยี้สักทีดิ โอเคกลายเป็นเถ้าธุลี โอ้ย อย่างเงี้ยแหละธรรมชาติของชีวิต ถึงจะเดาไว้อยู่แล้วแต่ก็ นั่นแหละ พอเอาเข้าจริงมันก็เศร้าอยู่ดีอะ เดินมาทางนี้เหรอมีอะไรอยู่ข้างหน้า มันมืดไปหมดเลย ไม่มีฮะ มี cutscene เฮ้ยอะไรอ่ะ น่าจะเป็นรูปปั้นยักษ์เลยปะ ไม่ใช่โอ้โหทางปีนสู่ทางออก จริงเหรอ ต้องปีนไปเหรอ เดี๋ยวนะยังไม่เจอ secret เลยอันนี้น่าจะทางออกครับผมขอไปหา secret กันนะไม่ได้เลยไม่ได้เลยเรื่องนี้ โอ้ย บางอย่างมันก็อาจจะต้องลืมบ้างแหละแต่แบบ เพื่อสานต่อความเข้าใจทั้งหมด มาเนี่ยลำบากแต่กลับมาลำบากกว่าผมว่า โอเค ถึงเหรอวะ ไอสัตว์ แล้วเกิดอย่างไกล โอ้โห นี่ไงถึงแล้วเออ นี่ไงเจอแล้ว อยู่นี่เอง ขึ้นไม่เอาไงอะดีไซน์ให้กลับยากกว่าไปอะ มันทำให้แบบว่าเราไม่อยากที่จะผิดพลาด แต่ทำไงได้อะคนเรามันต้องพลาดกันได้บ้างเหรอวะใช้ความพยายามเหมือนการจะนึกอะไรสักอย่างอะมันมันเหมือนจะเป็นการแบบ สื่อถึงความแบบจะนึกอะไรสักอย่างมันก็ต้องพยายามมากกว่าที่เราจะ จำในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในข้างหน้า เออมันเป็นอย่างนั้นอะมันเป็นความทรงจำอะที่แบบว่าการนึกย้อนมันยากกว่าการ จำสิ่งที่อยู่ข้างหน้า มากกว่าซะอีก เนี่ยมา ไม่ยอมแพ้หรอก เนี่ยจังหวะนี้แหละตอนไฟกำลังมาใช่ไหม ได้ปะวะ ได้แหละ เอ้ยอีกนิดเดียวเอง ลองฝ่าไปแบบโง่ๆเลยดิ ไอ้เหี้ย บางทีกูคิดเยอะเกิน สุดท้ายครับก็จบด้วยการเผา กลายเป็นเถ้าธุลี ไปพูดเผาด้วยเด้อ เราได้ memory ครบแล้วครับ ทีนี้ก็มีแต่ต้องเดินหน้าต่อ น้อยก็มีอะไรให้ท้าทายก่อนจะไปแล้ววะ ด้วยการแบบกลับไปเอา secret ที่มันยากกว่าการเดินทางไปข้างหน้าซะอีก เนี่ย โอ้ทางมันยาวไกลจังวะ โอเคค่อยๆไปครับ นี่ไม่เป็นไรใช่ไหม มันไม่โดนอะไรปะวะ ตั้งแต่ที่โดนหนามตรงนี้ไม่เห็นเป็นไรเลยนะ ทำไมมันสยองแปลกๆวะ เสียงเพลงมันสยองแบบ โอ้ ขยับลากไม้หรือไม่ขยับสุดท้ายก็ไม่มีผลนะผมว่า เนี่ยไปได้เรื่อยๆเลย ครับใกล้ถึงแล้ว ถ้าล่วงนี่ไม่เอานะ โอเค achievement ขึ้นแล้วก็จบตอนนี้ครับ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยจัดๆ สุดท้ายเราก็ปีนมาถึงครับ อะไรอ่ะ อ๋อเราพาก้าวไปข้างหน้าครับ แต่ว่า เราไปกันเถอะ สู่ ชีวิตวันข้างหน้า ลูกของเราคงไม่อยากให้เราเศร้าไปกว่านี้ อยากให้เรามีชีวิตกันต่อไป ก็ไม่รู้นะก็ คิดไปเองงั้นแหละแต่มันเป็น สิ่งที่ทำให้เราพอจะมีชีวิตต่อไปได้นะ เด็กอะเนาะก็เพิ่งเกิดมาเขาคงไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่การที่พูดอย่างนั้นมันก็เหมือนกันแบบ เติมไฟให้กันซะมากกว่า โอ้ยและนี่แหละฮะ โอ้ part นี้แอสเป็นขวากหนามหรอกเลย ว้าวสวยนะเอาจริงก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ซึ่งบอกเลยว่า คือคือมันช็อกมันช็อกแบบต่อเนื่องเลยนะฮะ แต่ว่าต้องแยกส่วนเพราะว่าเป็นตอนเป็นตอน <laughs> คาใจกันละสิผลสุดท้ายก็นั่นแหละตามที่เห็นก็คือน้องเกิดไม่ได้ครับก็เลย ก็เลยต้อง แต่ยังไงซะเราก็ต้อง moving on ต่อไปนะ เดินหน้าต่อไปเพราะเรายังมีชีวิตอยู่เราก็ต้อง ดำเนินกันต่อไปครับแต่ไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะเป็นยังไง คำตอบนั้น ไว้สำหรับ ครั้งหน้านี่ครับเราไปเจอกันใหม่ ครั้งหน้าครับ